แต่หนูให้พี่พี่มาหาหนู หนูให้พี่ค่ากีตาร์ที่พี่รีดไม่คิดสายมันขาดแล้ว ให้ ค่าน้ำให้พี่ เราทหารไทยอยู่แล้ว นาวิกโยธินเลยเหรอว้าวไม่น่ามาอยู่นี่โอเค อุ้ยเห็นสาวแล้วอุ้ยเลยเหรอ นาวิกโยธินอย่าไปอุ้ยสิ นาวิกโยธินอย่าใจแตกสิ โอ้โห มองตามไม่ละเลยนาวิกโยธินขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับประโยคสยามขอบคุณมากครับ ผมมีลูกสาวคนเดียวอ๋อมีลูกสาวคนเดียวนาวิกโยธิน ครับ ถ่ายรูปครับคุณพี่เรียกหนูพี่เหรอโอเค ครับ ขอบคุณครับ อ้าวนาวิกโยธินรอเต้นนะครับมาต่อเลย นาวิกโยธินไปไหนแล้วนาวิกโยธิน โอ้ยกินน้ำกินน้ำโอเคโอเคเดี๋ยวหอบ ใครเตะปะ ผู้ภาษาไทยเคยเขียนเรียงความตอนอยู่ม.3 และหนูยังจำขึ้นใจเขียนในหัวข้อโตขึ้นอยากเป็นอะไรให้เขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษก็คิดถึงคำที่พ่อแม่เที่ยวบอกไว้เป็นเจ้าเป็นนายนะสุขสบายทั้งชาติเป็นครูเป็นหมอเป็นพนักงานของรัฐอีกฝันที่วาดคืออยากเป็นแอร์โฮสเตสพอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง เก็บกางเกงให้ดี ผู้อ่านแล้วลงความเห็นว่าเขียนเด็ดแต่มีอีกความที่หนูยังเขียนบ่เสร็จเป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บ่กล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอาย โอเคโอเคนาวิกโยธิน โอ้โหเป็นไงก็ตั้งแต่ได้เจอกันก็เก็บมาฝันแล้วกล้าบอกเลยว่าใช่หากวิ่งแล้วคุณพ่อจะเขียนเรียงความส่งอายจะเขียนบรรยายทุกความในใจที่มี10 หน้ากระดาษ A4 คงหยุดใจนี้บ่อยู่ ดึงกางเกงดีๆนะ ดึงกางเกงดีๆแจกพระแล้ว ดึงกางเกงดึงดีๆเดี๋ยวหลุด ไม่ต้องถกขึ้น เขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง ครูอ่านแล้วลงความเห็นว่าเขียนเด็ดแต่มีอีกครั้งที่หนูยังเขียนว่าเสร็จเป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บ่กล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู บอกฮู้เป็นไงก็ตั้งแต่ได้เจอกันก็เก็บมาฝันและกล้าบอกเลยว่าใช่หากมี10 ข้อจะเขียนแทนความสงอายจะเขียนบรรยายทุกความในใจที่มี10 หน้ากระดาษ A4 คงหยุดใจนี้บ่อยู่ วิ่งไปวิ่ง คืออะไรอะท่านี้คืออะไร อ๋อเป็นทหารไงท่าไหลหลุดไหลหลุดซ้อมแล้วไหลหลุด ขอบคุณครับขอบคุณนะพี่